สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ aksononlearn สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในวิชาภาษาไทยกับคุณครูออฟฟี่นะครับ ให้นักเรียนทุกคนนะครับ หยิบหนังสือของอักษร ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาชั้นป .6 นะครับ ขึ้นมาเรียนรู้กับคุณครูออฟฟี่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ภาษาต่างประเทศในภาษาไทย คำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยสำหรับวันนี้ที่เราจะต้องเรียนกันก็คือ ภาษาบาลีและสันสกฤต นักเรียนหลายคนอาจจะแบบโอ้โห วันนี้เราเจอภาษาต่างประเทศในภาษาไทย แล้วภาษาไทย มีลักษณะแบบไหนอ่ะ ภาษาไทยเนี่ยเรายืมมาจากภาษาอื่นๆ เยอะมาก หรือเราใช้ภาษาอื่นๆ ในการเขียนเป็นภาษาไทยเนี่ยเยอะ อย่างเช่นชื่อของนักเรียนหลาย ๆ คนที่เป็นชื่อจริง ก็จะเป็นชื่อที่มาจากพวกภาษาบาลีสันสกฤต แต่ถามว่าอ้าวแต่ผมก็อ่านออกนี่ครับ มันคือเสียงในภาษาบาลีสันสกฤตหมดเลย และเราก็มาแปลความหมายเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าเกิดเราดูในสุนัขเป็นภาษาบาลีไหม โอเลี้ยงเป็นภาษาจีนไหม เกมเป็นภาษาอังกฤษไหม อันนี้ก็จะเป็นการถกเถียงกันระหว่างเพื่อนๆเนาะ เราก็ลองไปนั่งคิดกันดีดูดีๆสำหรับวันนี้ว่า ภาษา อะไรบ้างที่เป็นภาษาบาลีและสันสกฤต เผื่อแบบเวลาเรียนกับคุณครูออฟฟี่แล้วก็ไปทบทวนเพิ่มเติม แล้วก็ไปถามเพื่อนกันว่า วันนี้เราได้ความรู้ทางด้านภาษาบาลีสันสกฤตอะไรบ้าง เรามาดูคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย ภาษาไทยเนี่ย มีคำที่ขอยืมมาจากภาษาอื่นๆเยอะ เพราะว่าอะไร การที่เราเป็นชนชาติไทย เราไม่ได้เป็นชนชาติที่อยู่ เดี่ยวๆ เราอยู่กับบริเวณหลายชนชาติในพม่าบ้างก็ติดกับเรา ลาว หรือเขมร หรือ มาเลเซีย เราจะเห็นว่าพวกบริเวณแถวนี้มีภาษาที่หลากหลาย เราก็อาจจะรับวัฒนธรรมของคน บริเวณนี้มาใช้เป็นภาษาของเรา หรือแม้กระทั่งจากประเทศอินเดีย หรือจากประเทศจีนก็ตาม ภาษาอื่นๆเนี่ยก็ปะปนอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะมีการติดต่อสัมพันธ์กับประเทศต่างๆ ทางด้านการค้าขาย การศึกษา การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และก็วิทยาการต่างๆ เราจะเห็นได้ว่าสมัยก่อนเราจะใช้ภาษาเราติดต่อการค้าขายกับจีนถูกไหมครับ พอเราติดต่อการค้าขายกับจีน แน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราได้ภาษาจีนเข้ามา หรือแม้กระทั่งเราติดต่อค้าขายกับ ฝั่งอินเดียหรือฝั่งแขกแน่นอนแนวคิดของการเมืองการปกครองของอินเดียก็เข้ามาแต่อาจจะเข้ามาอยู่ในประเทศเขมรและเขมรก็ส่งต่อให้กับเราอีกทีหนึ่งนี่คือเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม นะครับ และวิทยาการต่างๆที่เราได้รับมาจากชนชาติที่มีความยิ่งใหญ่ในบริเวณนี้ทำให้มีคำภาษาไทยเนี่ยเยอะมากเพิ่มขึ้นอยู่ทุกวันทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นภาษาที่เรานำมาใช้เองคิดเองภาษาบาลีภาษาสันสกฤตภาษาเขมรภาษาจีนภาษาอังกฤษหรือแม้กระทั่งภาษาชวานี่คือลักษณะที่เราจะต้องเห็นและเข้าใจว่าอ๋อนี่คือสิ่งที่เราต้องควรฝึกอ่าน และเขียนคำเหล่านี้ให้ถูกต้องเหมาะสม ภาษาต่างประเทศที่เรานำคำมาใช้ได้แก่ที่สำคัญสำคัญที่เราเห็นในสังคมไทยเลยก็คือภาษาบาลีสันสกฤต ภาษาเขมรภาษาจีนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาชวา หลายๆคนอาจจะถามว่าภาษาบาลีสันสกฤตจะเจอในไหนหนึ่งเลยก็คือศาสนาสองก็คือในชีวิตประจำวันเราที่เรารู้สึกว่ามันกลมกลืนกับภาษาไทยไปแล้ว สองภาษาเขมรจะเจอจากคำราชาศัพท์ คำ ราชาศัพท์ ภาษาจีนจะเจอในชีวิตประจำวันแน่นอนโต๊ะเก้าอี้ ภาษาอังกฤษก็มาจากการที่วัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาในยุคสมัยใหม่ก็ทำให้คนก็รับภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ภาษาชวาก็จะเป็นภาษาโบราณที่อยู่ในพวกวรรณคดีต่างๆถ้านักเรียนทุกคนโตขึ้นแล้วก็ได้อ่านวรรณคดีเช่นพวกดาหลังหรืออีเหนาก็จะได้เห็นว่าอ๋อมีภาษาชวาเกิดขึ้น นี่คือลักษณะของภาษาทั้ง5ภาษาที่อยู่ในประเทศไทย เรามาดู วันนี้ก็คือเราจะพูดถึงเรื่องของภาษาที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤต คำที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤตมีลักษณะที่สามารถสังเกตได้ดังนี้ข้อที่1เป็นคำที่มีพยางค์ เช่น มีหลายพยางค์เช่นบิดา มารดา กรุณาคฤหบดี ติณชาติ บรรสี พงษา เราจะเห็นว่าคำพวกนี้เป็นคำที่1สะกดไม่ตรงตามมาตรา2เป็นคำที่มีลักษณะของการใช้ตัวอักษรที่มีความหลากหลายเช่นคำว่าตัวอักษรที่เป็นตัวรึ ตัวอักษรที่เป็นสอ ศาลาตัวอักษรที่เป็นนอเนลักษณะแบบนี้คือคำที่เราจะเห็นว่าอ๋อมันมีการเขียนที่ไม่ได้เขียนตรงตามมาตราแบบภาษาไทย 2เป็นคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราอันนี้ แน่นอน พยัคฆ์ราษฎร รัฐ ปฏิเสธสามเณรฤทธิ์นี่คือสิ่งที่เราจะเห็นใช้คำว่าพยัคฆ์ก็จะมีคอละคังกรันราษฎรดอชดารอเรือรัฐทอ ถอ ถอฐาน นี่คือลักษณะ ถามว่ามันเป็นแบบนี้เสมอไปไหม ไม่ สิ่งที่สำคัญคือนักเรียนก็จะต้องฝึกแบบฝึกหัดหรือทบทวน ฝึกทำข้อสอบเรื่อยๆ เราก็จะชำนาญและเราก็จะเห็น 3 มักมีคอระฆัง ชอเชอ ดอชดา ตอประตัก ชอเชอก็ได้นะ หรือชอกระเชอก็ได้นะ ถอฐาน ทอนางมนโท ทอพุทเท่า นอเนน พอสำเภา สอสารา สอบฤษี รอจุลา รึ แล้วก็รือ นะ ประกอบในการเขียนคำ เช่นคำว่าเมฆ นี่ไงเราจะเห็น เมฆะ ชาญ ดีกา ปรากฏ ปัตตภี ครุฑ วัฒนา ธรณี ภาษา ศาลา บริษัท กีฬา เลิก และก็ฤาษี บางคนบอกว่า อ้าว นี่มันคือภาษาไทยไม่ใช่เหรอครับ นี่มันคือภาษาไทยไม่ใช่เหรอคะ นี่คือสิ่งที่เราอ่านออก เพราะเราใช้วรรณยุกต์ เราใช้ภาษาของบาลีสันสกฤตมาเขียนเป็นภาษาไทย เราจะเห็นว่าพยัญชนะวรรคกอไก่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็นภาษาบาลีเขาก็จะเรียกว่ากะ แต่เราเอามาออกเสียงเป็นกอไก่ อย่างขะก็เป็นขอไข่ อันนี้เดี๋ยวนักเรียนจะได้เพิ่มเติมในชั้นที่สูงๆต่อไปนะครับ ตอนนี้ให้นักเรียนได้เห็นแค่ว่าภาษาที่มาจากบาลีสันสกฤตจะมีลักษณะ 3 อย่างนี้ก็คือคำที่มีหลายพยางค์ คำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา แล้วก็มักมีคอระฆังคือตัวพวกนี้ที่เป็นลักษณะของภาษาบาลีสันสกฤต ต่อมาคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต คำไทยแท้ถามว่ามีไหมมี นี่คือข้อยกเว้นนักเรียนทุกคนขีดเส้นในหนังสือที่เราเรียนไปพร้อมกันเลยนะครับ นักเรียนทุกคนสามารถขีดเส้นได้ก็คือมีคำไทยแท้บางคำที่ใช้พยัญชนะคอระฆัง ทอพุทธเท่า แล้วก็สอสารา ได้แก่คำว่า ฆ่า เคี่ยน ค้อง เท่าศอก ศึก เสก และเศร้า ให้จำคำพวกนี้ไว้ คำพวกนี้เป็นข้อยกเว้น ข้อยกเว้นของอะไร คำพวกนี้หลายคนจะชอบบอกว่า ก็เมื่อกี้ หรือเมื่อสักครู่นี้เราเห็นว่าคำที่สะกดด้วยคอระฆัง คำที่สะกดด้วยทอพุทธเท่า และคำที่สะกดด้วยสอสรา ต้องเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต แต่นี่คือข้อยกเว้น ในกรอบนี้คือคำที่เป็นภาษาไทย และเมื่อเป็นเช่นนั้น ข้อสอบก็จะถามข้อยกเว้นเช่นนี้แหละ ไม่ใช้เครื่องหมายไม้ไต่คูเครื่องหมายไม้ไต่คูนะครับ เป็นเครื่องหมายแบบนี้นะครับ คล้ายๆเลข8นะครับ ข้อที่ 5 ส่วนใหญ่เนี่ย เป็นคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับ เช่นคำว่าพรตมีเสียงวรรณยุกต์ตี ศีลมีเสียงวรรณยุกต์จัตวาเห็นไหมครับ พรตพดผดพดพดเสียงตี ศีลซีนศีลซีนศีลศีลเสียงจัตวาแต่เราจะเขียนแบบไม่มี วรรณยุกต์ ลาบมีเสียงวรรณยุกต์โทแบบนี้เป็นต้นเราจะเห็นนะพรตศีลลาบ คำที่มาจากภาษาบาลี สันสกฤต มีที่มีรูปวรรณยุกต์กำกับเนี่ยอยู่ถ้าเรามองกันดีๆนะคำที่มาจากภาษาบาลีแล้วก็สันสกฤต ที่มีรูปกำกับ อยู่ด้วยพบไม่มากนักส่วนใหญ่เป็นคำที่ใช้ร่วมกับรูปวรรณยุกต์เอกเช่นคำว่าเท่คำว่าเสน่ห์คำว่าอุตสาห์แบบนี้เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยอย่างเช่นบาลีเนี่ยถ้าเรามองที่บาลีกับสันสกฤตบาลีจะมองยากยากหน่อยเพราะว่าสันสกฤตจะมีเทคนิคให้จำอยู่เป็นเทคนิคเล็กๆเช่นถ้าเกิดเป็นสอศาลาถ้าเกิดเป็นรอหันที่ไม่ใช่บัน อะไรแบบนี้แต่ให้หนูคอยฝึกและทบทวนในแบบฝึกหัดของหนังสือของอักษรก็จะสนุกก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นเรามาดูบาลี คำว่าวุฒิ มันก็คือวุฒิ หมายถึงอะไรภูมิรู้ ความเจริญความงอกงาม เห็นไหมคำพวกนี้เราจะต้องแปลอีกทีหนึ่ง ปฏิบัติ เราเขียนแบบนี้แต่เราอ่านว่าปฏิบัติ ดำเนินการไปตามระเบียบแบบแผน นะครับ มัจฉา อ่านว่ามัจฉาแปลว่าปลา นี่คือตัวอย่างคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยที่เป็นเกี่ยวกับข้องกับคำบาลี เราจะเห็นว่าโอ้โห เราต้องฝึกแหละเนาะเพราะว่ามันมีหลากหลายอย่างเช่นมัจฉาคือปลาเราก็ต้องแปลจากคำว่ามัจฉาเป็นปลาเพราะมันไม่ใช่คำที่เกิดขึ้นเลยในภาษาไทยภาษาไทยจึงมาคิดใหม่ว่าคำที่ใช้แทนว่ามัจฉาเราเรียกว่าปลา ภาษาสันสกฤต ภาษาสันสกฤตคำแรกเลยคือคำว่าโฆษณาก็อ่านว่าโฆษณาแปลว่าอะไรเผยแพร่หนังสือออกไปยังสาธารณชนเป่า เรื่องเป่าประกาศ นี่คือคำว่าโฆษณา เราจะเห็นว่ามีคอระฆัง มีสอบฤษีมี นอเนน สันสกฤตคำต่อมาคือคำว่าสัปปดาหรือสัปดาห์บางคนถามว่า บางคนก็อ่านคำว่าสัปดาห์หรืออ่านว่าสัปดาห์เราอ่านแบบ สากลว่าสัปดาห์นะครับ ระยะ7วันโดยปกติเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ มัตสยา แปลว่าปลาเหมือนกันเราจะเห็นได้ว่ามัจฉาแปลว่าปลามัตสยาก็แปลว่าปลาแต่มัจฉาคือบาลีมัตสยาคือสันสกฤต ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะที่เราก็รับมาแต่แน่นอนเราจะเจอคำว่ามัจฉามากกว่าเพราะเรารับบาลีเราเลือกที่จะเอาคำว่ามัจฉามาเป็นปา มากกว่าคำว่ามัตสยาแต่ในความเป็นจริงแล้วเราก็รับวัฒนธรรมของบาลีสันสกฤตหรือภาษาบาลีสันสกฤตเข้ามาใช้อยู่ได้หลายคำเลยอยู่ที่ว่าเราจะเลือกคำไหนมาใช้นะครับเราจะเห็นได้ว่าภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในสังคมไทยมาช้านานด้วยการรับวัฒนธรรมจากแนวคิดของการเมืองการปกครองรัฐวัฒนธรรมทางด้านประเพณีต่างๆจากอินเดียแต่เราไม่ได้รับอินเดียโดยตรงโดยเราโดนหล่อหลอมแล้วจากเขมรและเราก็รับมาจากเขมรอีกทีหนึ่งนี่คือลักษณะของคำภาษาต่างประเทศในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เด็กๆหรือนักเรียนทุกคนก็สามารถนำหนังสือของอักษรนะครับขึ้นมาฝึกทบทวนในเรื่องของภาษาต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับบาลีสันสกฤตได้และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคาบหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education